เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ปีใหม่แล้วผ่านมาขอให้ทุกท่านเดินทางตลอดปลอดภัยฮะ กลับมาทำงานมีเรี่ยวมีแรงชาร์จแบตกันแล้วครับ ก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกท่านนะฮะ ปลอดภัยจากเชื้อโรคร้าย ปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านเลยนะครับ โอเคครับผมวันนี้นะครับ มาเลยครับ มาพบกับรถที่ดูแลง่ายที่สุดนะฮะ รถคู่บ้านคู่เมืองของเราเลยนะฮะ เป็นรถยนต์ Toyota Corolla Altis ครับ 1.6 E VVTi ครับผมเกียร์ออโต้ครับ คันนี้ปี 2005 ครับ หรือ 2548 นะฮะ รถบ้านแท้อย่างแน่นอนนะครับ ไม่ใช่แท็กซี่ครับ ไม่เคยเป็นแท็กซี่เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ สวยกริบๆเลยครับรถคันนี้สวยบางเดิมครับ ปี 2005 แท้ๆเลยครับไฟท้ายเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ Minor Change แล้วนะครับ สภาพสีนี่อยู่ในเกณฑ์ราวๆ 95% up เลยนะฮะ สวยงามมากครับ ตัวถังบางเดิม 1,000,000% ครับ ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับมีชนยินดีรับคืนเลยนะฮะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับรถบ้านอุดรของเราครับ นะฮะ สวยงามมากครับ รถคันนี้นะฮะใช้งานอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ แม้จะเป็นป้ายชลบุรีแต่ก็ไม่ได้ว่าวิ่งใกล้ทะเลวิ่งใกล้น้ำเค็มนะฮะ ไม่มีสนิมแดงนะครับรับประกันครับ ตัวถังสวยครับคัสซีสวย ไม่แดงนะครับผม ชมเลยฮะชัดๆซูมๆเลยครับ ภาษีนี่เดือนสิงหาคมเลยนะฮะ ใช้ไปเลยครับผมยาวๆเลยฮะ สภาพสวยจัดมากๆเลยนะครับผม ชมแบบชัดๆเลยนะฮะ ไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่เคยเป็นแท็กซี่ครับรถบ้าน 1,000,000% นะครับคันนี้ ท่านใดมองหารถที่ดูแลง่ายประหยัดน้ำมัน ขับขี่ง่าย ดูแลง่ายครับ รถคันนี้ maintenance ต่ำมากๆเลยนะครับ ทนทานอึดมากๆเลยฮะ ไม่อยากพลาดเลยฮะเดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ มาชมความสวยงามภายในกันนะครับ ภายในรถคันนี้สวย สวยงามมากๆฮะ สภาพแบบนี้รถอายุขนาดนี้ หายากหาแทบไม่ได้แล้วนะครับ เลขไมล์ครับผมวิ่งมาเพียง 190,000 กิโลเองนะครับ ใช้งานมาไม่เยอะเลยนะครับ สำหรับรถอายุขนาดนี้ครับผม ชมสภาพพวงมาลัยเลยนะครับ สวยสดงดงามมากเลยครับผม แผงประตูครับ ดูดีมากครับสวยสดครับระบบไฟฟ้าใช้งานสมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ เบาะหนังสะอาดสะอ้านครับ น่าใช้ครับดูแลง่ายครับผม สวยสดจริงๆเลยครับ แผงคอนโซลข้างหน้า สวยครับไม่มีช้ำเลยนะฮะ ชมแบบชัดๆได้เลยครับผม เครื่องเสียงมาพร้อมเลยนะครับ ขับดีแอร์เย็นเพลงเพราะเลยนะครับ ชมเลยครับ เกียร์อัตโนมัติครับผม ยอดเยี่ยมเลยครับสภาพนี้ สวยงามมากๆเลยนะครับ สำหรับรถอายุขนาดนี้แล้วดูแลได้ขนาดนี้ เก็บความสดความสวยได้ขนาดนี้นี่ ถือว่าหายากจริงๆเลยนะครับ โอเคครับไปดูจุดอื่นกันต่อเลยครับ แผงประตูนี่งดงามเลยนะครับ ประตูทุกบานแน่นหมดครับ ไม่มีตกไม่มีหลวมนะครับ ชมแบบชัดๆได้เลยครับ สวยงามจริงๆเลยครับผม เบาะภายในเรียบร้อยมากเลยครับ สวยงามสะอาดสะอ้านมากนะฮะ ให้รูปบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ รถสภาพนี้อายุขนาดนี้ สวยกริบนางฟ้าจริงๆเลยครับ เยี่ยมมากเลยครับผม โอเคครับ ไปชมฝั่งซ้ายกันเลยครับ คอนโซลสวยกริบเลยนะครับ รถบ้านนะฮะไม่ใช่แท็กซี่ครับ ถ้าแท็กซี่นี่ไม่ใช่สภาพแบบนี้แน่นอนนะครับ รับประกันเลยนะครับ เบาะสวยภายในสวยครับผม สวยสดเลยฮะ สภาพเยี่ยมเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ งดงามเลยครับ โอเคครับไปชมห้องท้ายกันต่อเลยครับ ด้านท้ายสวยงามเลยนะครับ ชมเลยนะครับ ไฟท้ายตัวนี้ minor change แล้วนะครับ นี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ทรงนี้ครับ ปี 2005 แท้ครับ minor change ครับ ต้องสังเกตให้ดีครับ รถตัวนี้เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2001 นะครับ ระวังดูปีผิดนะครับผม ห้องท้ายกว้างขวางสะอาดสะอ้านครับ สวยงามเดิมๆครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับผม ชัดเจนครับ รถเดิมๆใสๆนะฮะ ฝาท้ายเดิมบางครับผม ไม่มีชนล้าน%ครับผม รถคันนี้ใช้น้ำมันล้วนๆเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับ ใช้น้ำมันตั้งแต่เกิดเลยครับ ยางอะไหล่เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมเลยครับ ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ รถบ้านแท้ๆครับผม สวยงามน่าใช้มากครับ แกร่งอึดทนดูแลง่ายครับ รับประกันสภาพเลยนะครับ โอเคครับ ไปชมห้องเครื่องกันเลยครับ ชมหน้าตาเลยนะครับ หล่อเหลาเลยทีเดียวนะครับ รถสวยงามเดิมๆครับผม ทุกซอกทุกขอบทุกสันเลยนะครับ ทุกซอกทุกมุมครับ เพจเดิมสติกเกอร์เดิมอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ น็อตไม่ขยับเลยนะฮะชมเลยครับ นี่ครับ ด้านหน้านี่น็อตไม่ขยับเลยนะฮะ เพจครบเลยนะครับ นะฮะ ปี 2005 นะครับ น็อตไม่ขยับเลยฮะเดิมหมดจดจริงๆฮะรถคันนี้ ห้องเครื่องสวยกริบเลยครับผม ฝากระโปรงเดิมๆครับบางนะฮะ ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับมีชนยินดีรับคืนนะครับผม สวยครับ เครื่องยนต์นะครับ ยอดฮิตเลยครับ 1,600 cc VVTi ครับ เครื่องเดินนิ่งเสียงเพราะเลยนะครับฟังเสียงเลยฮะ เสียงเพราะมากครับ ระบบแอร์ตัดต่อปกติพัดลมไฟฟ้าตัดต่อปกติไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ ไม่มีปัญหาความร้อนใดๆทั้งสิ้นครับ รถวิ่งมาจากกรุงเทพมหานครครับสภาพดีครับ ขับขี่ดีมากเลยนะครับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ รถรุ่นนี้นี่แกร่งอึดทนครับดูแลง่ายครับ ซ่อมได้ดูแลได้ทั้งทุกตำบลทุกหมู่บ้านเลยนะฮะ แถมได้ยางแม็กซิสใหม่ๆเลยครับปี 2020 ทั้งชุดเลยฮะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับรถสภาพแบบนี้ครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับต้นทุนเบาๆราคาเบาๆ เพียงแสนกว่าบาทแสนต้นๆเองฮะ ไม่ถึง150,000ด้วยนะฮะ Minor Change แล้วปี 2005 ครับ รถสภาพแบบนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะครับหายากครับผม ท่านใดสนใจติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยนะครับเรามีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับผม อย่าลังเลเลยนะครับรถคันนี้ รถบ้านๆนะฮะที่น่าใช้ครับแกร่งอึดทนดูแลง่ายครับ โอเคครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับกดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม